ทานทุกคนเก็บก็ยังบ่หมดซ้ำฝนตกใส่เห็นก่อนทานอยู่ยาปัดเฮาแปลงอันนั้นมันจังเฮาจังเก็บเอาสิได้
อืม อุน้อยมีบ่อุ
อุหน่อยก็บ่มีแล้ว
บ่มี มีตู้มีหยังแหน่ของใหม่อยู่ในของใช้ในเรือนครัวนี่
ของใส่ก็มีแต่ถ้วยและจาน
ได้อยู่บ่
โดย
เอ่อบ่นั่นก็ซื้อมาเพิ่มเติมคืออันแบบถ้วยหั้นเนาะ
ทำ
เป็นโฟมหั้นเนาะ
โดยเอาแบบนั้นก็ได้
เอ่อยามว่าบ่พอ
โดยเอาก็บ่เอาหลายเอา
บ่วงเด้
บ่วงมีอยู่
มีหลายอยู่บ่
โดยมีหลาย
อ๋อ มันก็แบบว่าคนมันสามารถทยอยไปปูไป เอาโอ้คักอีหลี มันชุดอยู่บ่ข้างใน ข้างในเฮือนชุดอยู่บ่
ข้างในตัวนี้บ่
เออข้างในร่องเที่ยวไปนี่แหละ
คือคือสิคือสิสุดอยู่
ชุดอยู่บ่
โดย บ่สุดก็สิยังจักหน่อยอย่ามันให้ก็บ่ได้ปู
อืม หาสาดนี่บ่มีสาดตามสาดหยังบ่มีบ่แม่ตุ
บ่มีแล้วเป็นของขน้อยเองบ่มี
อืม กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอสนวนบ้านป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะมาพบมาพอสนวนวันนี้ก็เปิดคลิปอยู่เพื่อนน้องส้มโอน้องหลอดเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางสนวนก็สิมาแจ้งข่าวดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนหั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือก่อนหน้านี้เนาะทางสนวนบ่ได้แจ้งก็คือแบบว่า ต้องอ่าถามไทยทีมงานสายบุญเฮาว่ามีทางใดอ่า สิอ่าเป็นอ่า คนดำเนินการอ่าขึ้นบ้านขึ้นซองให้น้องเพิ่นเนาะ และที่นี่ก็ทางสนวนก็ถามทางสายบุญบ้านนาเพิ่นและก็ถามทางทีมงานเนาะ เพิ่นว่าบ่มีพ่อพี่น้องเอ้ยบ่มีงบขึ้นบ้านน้องส้มโอเนาะก็ได้เพิ่นว่าเสนอมาว่าให้ทางสนวนอ่า ดำเนินการต่อเนาะก็คือแบบว่าเตรียมซื้อเครื่องซื้อของอุปกรณ์พ่อพี่น้องเอ้ยต่างๆเตรียมขึ้นเฮือนขึ้นซานหั้นล่ะ แต่ว่ามื้อฮอดมื้อฮอดยามนั้นบ่ฮู้มื้อใดพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ต้องไปถามไทยทางอ่าแม่ย่าน้องส้มโอเนาะว่าทางสนวนก็ได้บอกเพิ่นแล้วให้ไปหามื้อหายาม เพื่อว่ากะเกียมมื้อจบมื้องามหั้นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะก็เป็นเงินทางแม่เพิ่นหั้นล่ะเนาะช่วยมาอ่า โอนมาทางสนวนนี่โดนนานแล้วล่ะแต่ว่ายังบ่ได้คำตอบทางทีมงานสายบุญเนาะเพราะว่าทางสนวนก็ต้องถามอ่าทีมงานสายบุญก่อนเทื่อว่า อ่าทางสนวนมีก็ถือเทื่อว่าทางอ่าช่องใหญ่หรือว่าทางทีมงานสายบุญทางลุงเฮิมเนาะหรือว่าสายบุญบ้านนาเพิ่นมีพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยต้องถามไทยกันก่อนเนาะ ก็เลยอ่าฮู้รายละเอียดแล้วล่ะ ก็คือคำตอบก็คือบ่มีเนาะทางสาวบุญบ้านนาเพิ่น ก็เลยให้ทางสาวนวลนี่ดำเนินการต่ออ่าแล้วก็ซื้อสิ่งซื้อของอุปกรณ์ต่างๆมาทยอยมาเทอนิกเทอหน่อยเพื่อพี่น้องเอ้ยตามลำดับหรือว่าตามรถน้อยหั่นล่ะเนาะถ้ารถใหญ่ก็สิมามื้อมื้อเดียวหั่นล่ะเพื่อพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่เป็นหยังจังใดก็รายละเอียดก็ต้องไปถามทายทางแม่ย่าน้องส้มโอเนาะโดย อ่ะมื้อนี้ก็มากับน้องกวักเพิ่นถือคืนถือของมาซอยมานี่อ่ะสบายดีละ <laughs> หัวยุงกระตึงอยู่ <laughs> เป็นอะไรครึ่งสะ เมื่อยเกือบบ่แพ้ เกือบสิปลิวลงอันคามอเตอร์ไซค์เลย โอ้ยเนาะลมพัดเพิ่นพี่น้องเอ้ยมันมาสาดยางมันอุ้มลม ครึ่งยากเนาะสาดห้าห้าเมตรเพิ่นพี่น้องเอ้ยสาดนะความใหญ่ความกว้างแม่นบ่ <laughs> เอาซะไปหาทางอันน้องส้มโอเพิ่นก่อน อืม ก็ลุกกุกกัวเลยนี่เนาะ เฮ็ดกินหยังเด้นี่
หมด
หึฉีดมด บ่
หมดลายแค่หมดนะ
มันหยัง
หมดงาม
โอ้มันงาม
โดย
มันงามหมดคัน อือฮึคิวก็ลุกกุกกัวเนาะ
หมดเหนื่อยเหนื่อย
อืม
สบายดี
โดย ฝนตกแห้งบ่อยู่พี่
แห้งและทั้งลม
ทั้งลมทั้งฝน
โดย
โอ้คือกันแล้วซะ
เออเออป้าโทษว่ะ
เออ
ตกกักตกแน่เสียว่ะ
อยู่บ้านก็ทั้งลมทั้งฝนผ้าห้องผ้าลางตึงตังตึงตังมาบัดเดียว
ก็กระดังคือกันอยู่ทางนี้ก็ได้
บ่
เอาถ่านออกไปบนจะเก็บทันอยู่
อืม
<laughs> โอ้โอ้
อ่าสบายดี
ใส่น้องหลอดไปใส่เลย อ่าที่น้องหลอดไปใส่
อืม เอาเป็นจังไรแม่ตู้
ว่าได้
ฮะ
ว่าได้ไร
อ้าวว่าในไรซะ <laughs> เอาก็หามือหายามได้บ่คำตอบของเฮาน่ะได้แล้วเนาะเพราะว่าทางทีมงานสายบุญ
โดย
เพิ่นเสนอมาแล้วว่าทางทีมงานเพิ่นบ่มี บ่มีงบขึ้นเฮือนให้ท่านซุมเจ้า
โดย
และเพิ่นว่าให้ทางเฮานี่ดำเนินการต่อเลย
โดย
แต่ว่าอันได้ไปหาแล้วบ่อาจารย์อาจารย์
ยังเละยังยังถ่ายอยู่
หืม
ยังถ่าถ่าความตอบถ่าแม่นวลมาอยู่ มาเห็นได้เด้ว่ะ
อ้าวเฮาบอกอยู่เด้บ่ต้องท้าให้ไปถามโลด
โดย
เพราะว่ามื้อเฮามาแล้วเฮาสิได้คำตอบ
โดยแล้วก็ หน่อยก็รอคำตอบแม่นวล
โอ้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วทางเฮาน่ะ
โดย แล้ววันนี้
ถ้าว่า เออ ถ้าสมมุติว่าทางทางเฮาเฮาบ่อันทางอันทีมงานสายบุญทางสายบุญมีเฮาก็สิปล่อยให้เพิ่นก็ได้ไปหาอยู่แล้วอาจารย์น่ะ
โดย
เออมันบ่ได้ของค่าหยังดอกเรื่องอาจารย์น่ะ
ก็น้อยแล้วบ่ฮู้ก็หา
อ้าวก็ต้องถามแล้วคนในบ้านว่าอยู่ไสอาจารย์
ถาม
อาจารย์เพิ่นนั่นที่ว่าเป็นตาพามอันพายถุงพายไทยค่ะ
โดย
แล้วก็ถามเพิ่นอีกว่าค่าไปค่ามาเพิ่นขายเพิ่นเท่าใด
โดย
อ่ามีหยังแต่งหยังแหน่เจ้าต้องถามรายละเอียด
โดย
อ่าเพิ่นก็ต้องเชิญเพิ่นมาก็ต้องมีเงินให้เพิ่นอยู่แล้ว
โดย
อืม
มีแต่สิถามผู้เฒ่านั่นแหละเราฮู้ผัวเก่าผัวเก่ายายเจ็ด
พ่อเฒ่าไส เออ
เราก็ว่าเราว่าหมอในบ้านนี่ก็มีเรา
ก็ถามคนนี่แหละอันเจ้าก็ถามผู้นั่นเจ้าไปหาคนก่อนก็ได้
คน หาหา
ก็บ่ได้เนาะต้องหาอาจารย์ก่อน
ก็บ่ได้ต้องหาอาจารย์ก่อนเราจังไปหาคน
อืม
แต่ว่าเรายังบ่ทันได้อาจารย์เด้บัดนี้ เรา
ถ้าอยากให้เจ้าไปตอนนี้เดี๋ยวเราอยากได้คำตอบ
โดย
อืมมื้อไรอันมื้อจบมื้องามเดี๋ยวเราก็สิได้เกียมเครื่องเกียมของให้มันถูกเด้
โดย โดย
มันยังขาดหลายอยู่เด้นี่ เพราะว่ามันมะพร้าวกล้วยมันสิเอามาก่อนมันก็สิสุกแล้วบาด
โดย
หรือว่าเจ้าสิหาซื้อน้ำบ้านนี่บ่กล้วย
มันก็ยากยากนะยากก็แพง
ขอซื้อน้ำเพิ่นบ่ได้บ่
ยากก็แพงบัดนี้
มันสิแพงแท้บ่เครือเดียว
มันบ่สู้เป็นเครือนี่มันสิส่วนหลายเป็นหวีเขาเจ้าเฮ็ดเป็นหวี
อืมบ่สั่งเขา ผู้ที่เขาขายอันเป็นบีเป็นบีนั่นกล้วยจะมีบ่เป็นเครือตัดเป็นเครือให้ข่อยได้เครือหนึ่ง
แต่ว่าส่วนหลายเขาเอามาแต่ตลาดใหญ่บ่เขามาขายในบ้าน
อืม ถ้าหาบ่ได้เฮาก็สิซื้อมาแต่ตลาดพุ้น
โดยส่วนส่วนหลายบ่มีดอกในบ้านนี่มันเป็นเครือนะ
ได้อยากฮู้ อ่าอยากฮู้มื้อฮู้ยามหั้นนะ
โดยก็น้อยก็อยากฮู้ในนั้นแหละแต่ว่าฟังแม่นวลสิว่าได้ไดนะ
อ่า อันนี้อยู่แนวกินเลยซะ
แนวอยู่ในกินก็
ทางเจ้าสิไปซื้อหรือสิให้เฮาซื้อมา
ให้แม่นวลไปซื้อ
หึ
ซื้อจักสิซื้อหยังก็น้อยบ่ฮู้เป็นซื้อ
อืม
มีแต่ว่า
มีแต่ว่าถ้าว่าซื้อก็เนาะถ้าว่าเฮามามันบัดสิบ่ทันเผื่อไปเผื่อมา
โดย
ต้องซื้อไว้ซะคือมื้อนี้ ต้องใส่น้ำแข็งไว้
โดย โดย
เออ แล้วผู้ใดสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยบาดนี้ต้องหาคนได้แม่เฒ่าเอ้ย
โดยจักสิหาไผน้อบาด
นี่แม่น้องหนิงก็มานี่ ต้องหาเราผู้ใกล้นี่ เราอาจสิมาซอยมือซอยหยังก็ได้
โดย
หาเพิ่นหาหั้นแหละหาเหือหาแฮงหั่นล่ะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
เฮาเห็นอันเขาเฮ็ดกินนั่น
นั่นเด้ซะลูกชายเจ้าเด้
ลูกชายเมื่อแล้ว
พ่อน้องสมโอนี่ฮะ
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
โดยโอ้ยบ่ไหวดอกอาหารงอยๆแง่ๆ
อ้าว บ่ บ่ไหวก็ต้องเฮ็ดต้องซอย เพราะว่าบ่มีไผเด้แม่ตุ
โดย
มันบ่แม่นของมันดินๆได้อันนี้นะขึ้นเฮือนอยู่แต่ว่าเจ้าเบิ่งนี่คือของง่ายๆแต่มันบ่ได้ง่ายเด้เอ้อต้องตำติตำไต้ ต้องซอยเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ยังสิได้ก็หั่นชิ้นหมูก็ยังให้ก็ยังดี
โดย
อ่า
เจ้าคือสิเอาไปเนาะมาซอยมือนะ
เดี๋ยวก็เอาน้องส้มโอหั่นซี้นหมูหั่นหยังซอยกันหั้นแหละ
โดย
เตรียมไว้
มีอีกผู้หนึ่งหาหากมันไวอยู่เฮ็ดกินมันก็เป็นอยู่เฮ็ดน้ำกระปุ่นมันก็เป็นอีก
แล้วก็ ผู้ใด
อยู่ในเมือง
คนในบ้านบ่
โดย เมียบักอันต้นมาส่งขนอยมื้อนั้น มันเคยเฮ็ดกระปุ่นขาย
เออ อืม
ตัวเรื่องแซ่บแซ่บอยู่
อ่ะแซ่บแล้วเราสิมาเฮ็ดให้อยู่บ่ล่ะ
จังว่า บ่ทันได้เคลียร์เขา
หาเพิ่นมาเฮ็ดให้ได้บ่
โดย
ต่างซอยต่างหยังจังซี้
โดย
ต้องหามื้อถ้าบ่หามื้อเจ้าว่าสิขัวข้าวไหม้ข้าวตอกไว้
โดย
มันบ่ถูกเด้บัดนี้ต้องเตรียมเด้
แม่นอยู่ มันนี่ก็ ต้องขัวเขาขัวเมี่ยนขัวมาพริกเมี่ยน
อืม
มันนี่เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยแล้วเขาก็เฮ็ดลาบลาบหมู
เฮาเฮ็ดน่ะบ่ได้เฮ็ดนั่นดอกมีแต่หมูกับอันข้าวปุ้นเท่านั้นเนาะ
โดย โดยโดย
อ่า นั่นแหละเฮาก็จะ หาผู้ว่ามื้อนี้มื้อนั้นเฮาก็สิได้ซื้อมาถูก
โดย เบิ่งย่างไปหาไผน้อหาหมอนี่เนาะถามหมอนี่ถามพวกอันสิขึ้นเฮือนใหม่เนาะ
ผู้เพิ่นเป็นตาพามมันขึ้นเฮือนใหม่นี่แม่นไผที่ว่ามาเฮ็ดหม้องนี้อะจะถามสิ
อัน โดย
อ่า
อันอยู่นี่หันบันโคก
หึ
อันเฮ็ดเฮือนยายอันนี้หันบันโคก
โอ้แบบอันจันเช้าจันเช้าน่ะคนบ้านโคก
โดย โดย
เพิ่นบ่มาดอกไกลเฮาบัดบ่ได้มีรถใหญ่เด้
โดย
มีแต่รถจักร
แล้วก็ เฮือนขึ้นเฮือนแม่โอซานี่จะเป็นไผหมออันพามเนี่ย
น่าสิเป็นหมอเดียวกันพราหมณ์เดียวกัน
จัง
โดย แม่น
เฮือนน้องเหมาะน้องเมนี่เฮือนน้องเมเฮือนอัน
แม่นบ่
สาวฝน อาจารย์เดียวกันเบิด
อาจารย์เดียวกัน
อืม
แต่ว่าเฒ่านี้เราฮู้ว่าหมอพามในบ้านนะในบ้าน
บ่
เว้าแล้วเว้านำอยู่เสานี่ตัวเองว่ายังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิว่าในใดไปเนาะ
อืม
แต่ว่าเจ้าเจ้าอยู่ในบ้านนี่เจ้าต้องเอาพามอยู่บ้านนี้เพิ่นว่าก็เพิ่นก็บอกว่าในบ้านนี่ก็คือว่ามีอยู่พามนะ หากก็เว้ากันเช้านี่
อืมก็ไปถามเพิ่น
อันนั้นก็สิหาเพิ่นแล้วพาไปเนาะ ย่างไปซื้อก็ได้
เพิ่นชี้บอกรอเฮือนอยู่ไส
โดย
ก็ต้องเตรียมไว้ได้บ่มื้อใดมื้อใดจึงสิฮู้ให้ให้ถามมื้อนี้แหละ
ถาม โดย โดย
เฮาเว้าบ่ง่ายก็บ่อื่นบ่ฮื้อนี่ไปจักมื้อดีนี่
โดยแต่ว่าขน้อยก็บ่ฮู้ว่าสิเอาจะคำหรือจะคำนะก็
บ่แน่เด้ อืม
ขน้อยก็บ่ฮู้เว้านะ แต่ขน้อยก็บ่เคยบ่เป็น
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเฮาบ่แม่นความคิดเฮาหรอกอันนี้นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับอันอาจารย์เพิ่นเพิ่นเฮาไปหาเพิ่นเพิ่นก็บอกเองดอกมื้อจบมื้องาม
โดย บัดนี้บัดเป็นเขาเป็นหยังหั่น จักสิเอาอยู่ไสอยู่บัดเป็นเขาเป็นเขาเป็นหยัง
หึ ข้าวอิหยัง
เอาว่าคือว่ามีเขาคู่นึงบ่ยังเขาสาร
โอ้ข้าวเปลือกนะ
โดย
อ้าวข้าวเปลือกก็ไปขอซื้อนำเพิ่นเพิ่นจะเอาโดเท่าไหร่
ฉันฉันก็ไปมองแถวโรงสีเนาะ
เออแถวบัญชีก็ได้
แถวโรงสีในบ้าน
มีบ่
มีอยู่แล้วโรงสีนะ
ก็สิจักโลซะครูดำน้อยน่ะ
ผู้ดับหน่อย
ห้าโล
ชั่วโมงนั้นแหละ
อืม
ก็สารก็เอาในกระสอบหั่นแหละใส่
เออข้าวสารกันเนี่ยเฮาเอาวิธีจื้อฮอดมื้อแล้วเจ้าก็ออกมามากินได้คือเก่า
โดย โดย
อืม
แล้วก็กบกบก้อย กกกล้วยแนมหาเบิ่งกกกล้วยตัวเองยังหากระปลิกขึ้น
หยังก็ตัดเอาโลดให้มันเป็นวิธีของเจ้าหั้นแหละ
โดย โดย
ให้มันดีให้มันงาม อันนั้นเด้เจ้าก็สิเฮ็ดผ้าขอกผ้าขวัญจับดีบ่เด้อว่าแนวใด
ก็เฮ็ดพักผ่อนเฮาก็สิไปหาไผไปเฮ็ดบัด
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่เจ้า
ก็บ่เป็นแหละ
อืม
บ่เป็น คันว่าดอกไม้ก็เฮามีเงินดอกไม้นี่แหละดอก
เมษาฝนนี่เราอาจสิเป็นได้เมษาฝน
โดย
นี่เราเจ้าบ่ย่างไปหาเราบางค่ำตอนเย็นๆนี่ตอนแดงมื้อนี่
โดยโดย โดย
เออ
ไปหาให้เพิ่นเฮ็ดพักผ่อน
บ่เจ้าเว้าเรื่องอาจารย์ให้มันแล้วก่อน
โดยโดย
เจ้าไปหาเราแล้วฮ้อนฮู้บ่ามื้อนี้มื้อนั้นน่ะเจ้าก็ไปหาเราเลยบ่า
โดย
มื้อนี้มื้อนั้นเดี๋ยวจะให้เจ้าไปเฮ็ดคันบ่งเบงให้นี่ได้บ่เจ้าเป็นบ่
โดย
เบ้าดังๆได้เราอย่าหูนัก
บ่
เมษาพลน่ะอะเรานอนอยู่นี่แหละเพราะว่าสาพลเราไปเมื่อบ้านย่าเราแล้ว
เออจือเด้อโอไปหาหมอแล้วบ่ให้ยา
ถ้าว่าบ้านเฮานี่ ถ้าเฮ็ดพาขวัญนี่ มันต้องเฮ็ดสามปีได้คือเพิ่นเว้าตามมันฮีตบ้านเฮา
เฮ็ดได้ก็สามปี
เอาเฮ็ดพาขวัญนี่แหละเพิ่นเว้า
เฮ็ดคุปี
เฮ็ดคุปี คือว่าจังซี่แหละเพิ่นเว้าถ้าเฮ็ดพาขวัญถ้าถ้าว่าขึ้นเฮือนก็ขึ้นธรรมดา
แต่ แต่แต่ถ้าบ่มี บ่อะไรก็
คือเฮาก็มีแต่ไก่ตัวหนึงเนาะ
โดย
ใส่อันกระโตกผ้าขาว
โดย
ผ้าขวัญหั้นนะ
มีแต่แต่ว่าเขามีหยังเลยอยู่ในกระโตกหั้น
แม่นมีผายประกอบเขียนในกระโตกหั้น
โดยแล้วแต่ โดยก็แล้วแต่ดิ
แต่ว่าทางแม่ตู้นี่เคยเห็นอยู่ว่าแต่ละบ้านเขาเฮ็ดแบบไรเอาให้ถามเจ้า
ก็ ก็บ่บ่ฮู้คือกันแหละนี่ก็ได้ลางเทื่อก็เขาเกินยังบ่ฮู้
อ่าอิงตาม
โดยแล้วแต่
อืมแต่ว่าอยากเฮ็ดคือหมู่ก็เฮ็ดได้ต้องหาอันคันบ่บอกเวง
โดย โดย
เลิกแล้วเลิกแล้วเรื่อมก็
มีครบแล้ว
อ่ามีครบแล้ว
โดยพายพาย
แต่ว่าตัวนั้นหั่นแต่เฮาก็เฮ็ดได้ แต่เฮาบ่มีเวลาสิมาเฮ็ดให้เจ้า
โดย
<laughs> มันบ่ยากดอกตัวนี้นะเออ แต่เฮาสิบ่มีเวลานะเฮ็ดให้เจ้า
แต่ว่าหาหมู่หั่น
อืม
หมู่ก็สิว่าเอออยากได้อันนั้นอันนี้นำเขา
เออ ต้องอยากได้อยู่แล้วค่าเฮ็ดค่าหยังนะ
โดย
แต่ว่าถ้าเจ้าเป็นได้ ก็ไปหาอันน่ะแม่เฒ่าน้องอันนั้นพู้นแหละ ทางน้องเมย์พู้นแหละแล้วสิเอาหยังไปบัดหั้นนะ
นั่นแหละ
มันยุ่งยากตัวที่ไปที่มานี่แหละ
โดย
เฮาจังว่าว่ามันยาก
ไปนั่นก็ได้
แต่ทางที่ดีเอาคนแถวใกล้นี้ เจ้าถามเบิ่งไอ้หล่อไอ้หล่าเราก็เป็นอยู่ประจักเจ้าก็บ่ไปถาม
อันยิบบักเวงบ่
อืม
ที่นายนี่เจ้าเป็นเจ้าเห็นเรายิบบักเวงนี่
อ่านเป็นอาจสิเป็น
ผู้ชาย แต่ว่าหมู่สิเฮ็ดเฮาบ่นะ
อืม เจ้าก็ผูกแขนเพิ่นมันสิยากอิหยัง อ่ะถ้าว่าเพิ่นมาเฮ็ดมาซอยก็ผูกแขนให้เพิ่น
โดย
แล้วเฮาสิให้ดอกตัวนั้นน่ะแต่บ่เว้าราคมราคาน่ะเอาแบบน้ำใจเฮาให้โลด
คันเพิ่นอยู่ในเมืองก็เราก็เฮ็ดให้ได้อยู่แต่ว่าเราเคยขายขันหมากเบงเด้
อืม อืม
หาเราเฮาสิให้เท่าใดก็แล้วแต่มีแต่ คันเราหยิบ แบบแคนมันบ่ยังบ่แปลว่าดอกไม้มันเบง
เราเว้าบ่
หากแต่ว่าเขาน้อยคิดเองแต่ว่าเราคือสิเฮ็ดให้ได้อยู่
แต่ไม่ไม่ตู้จักกับเราบ่
ฮู้อยู่ขายขันหมากเบงอยู่สุมาสอนเด้
โอ้จะสิเสียเวลาไปหาเราอีกได้บัดนี้
ฮู้อยู่ แม่น
สิขี่หยังอีกไปเอาเราบัดนี้ฮะ
มีมีแต่ให้ให้เราหยิบให้โลดบัดนี้มีแต่เราไปเอา
มันยากสิแหละ อืม
บอกเราว่าแบบนั้นแบบนี้
บ่ทางที่ดีน่ะถ้าว่าคนแถวนี้เป็นก็ ให้อันหาหาเพิ่นมาซอยหั้นนะแม่ตู้อือได้อยู่ดอก บ่แม่นได้บ่บ่กล้า บ่กล้าแล้วบ่ได้หยังเฮ็ดหยังบ่ได้ เราต้องกล้า ต้องกล้าต้องหาหมู่
แต่ว่า แต่ว่าไผ่ยังเฮาน่ะมีแล้ว
ถ้าว่าเฮานั่นน่ะเออสิเอานำเท่าใดถ้าถ้าสิเว้าซั่นก็เอาถ้าเว้าอันแม่ตู้บ่กล้าเว้าแบบหาก็ได้
โดย
ถ้าเว้าว่าสิเอาเท่าใดเฮ็ดคันบิงนี่เพิ่นก็บ่เกินแสนสองแสนดอก อืม เพราะว่าใบกล้วยกล้วยเจ้าเองเด้โทรมาหยิบมาเฮ็ดให้ซื่อ
โดย คือสิพอได้อยู่ใบกล้วยนี่
อืม
เฮาก็บ่เฮ็ดอันใหญ่ดอก เฮ็ดน้อยๆ
ก็ใหญ่หั้นแหละอย่าให้สูงอันละนั่นแหละ มีแต่ต่อเสริมมาซื่อๆได้ เออ มีแต่เฮ็ดจ้วยแล้วเฮ็ดจ้วยเฮ็ดจ้วยสองสามบั้นแล้วมันก็สูงอย่างมัน
เออ
อืม บ่ว่าแม่ตู้ก็บ่เคยเฮ็ด
มันยังบ่เคยมีแต่แต่แบบว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานดองงานหยังน่ะเพิ่นหยิบแล้วเรียบร้อยแล้วไปแต่งซอย
อืม
เคยไปอยู่ตอนนั้น
คือสิเห็นน่ะนะคนรุ่นคราวเดียวกันเฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นแท้เจ้าอะไร
โดย
บ่เคยบ่
บ่เคยอยู่แต่ว่าเราบ่ได้ไปในงานแบบว่าเราเฮ็ดซอยหยังกันแต่ว่า ซอยแต่ว่าเวลาเราเออเฮ็ดแบบนั้นเด้อแต่ว่าจีบมันจีบบ่เป็นจีบใบตองเฮ็ดบ่เป็น
อืม
เฮ็ดแขนเฮ็ดหยังมันบ่เป็นแต่ว่าไปกางแล้วหมู่เฮ็ดแล้วแล้วไปกางซอยเอานั่นใส่เอานี่ใส่แล้วเป็น
อืมๆๆ
เคยไปอยู่เขาเจ้าเอาพาไปเฮ็ดอยู่ในงานดอง
อืม
ไปซอยนำเขาเจ้า เจ้าก็ให้กินน้ำกินใน
แต่ว่าเพิ่นก็นั่นประจักษ์เนาะ มันก็เดือนสิบสองนี่แหละออกใหม่ออกใหม่มาเดือนสิบสองนี่แหละมื้อขึ้นเฮือน
โดยแต่ว่าบ่เฮิงเนาะเดือนสิบสองก็ได้เพราะมันอันนี้แล้วเด้
อืม
แห้งไปแล้วเด้แม่นอยู่ก็คือสิหาทันอยู่ คันว่าบอกบ่เป็นสมมุติว่า หมอว่าเอามื้อนั้นมื้อนี้เนาะเราไปหาหมอแม่นบ่เราได้คำตอบเออมื้อนั้นมื้อนี้สมมุติว่าก็บอกเออ
อืม
สองมื้อหรือสามมื้อเราก็ไปหาหมอหาครูมานะ
อืม
อันนั้นนะก็น้อยว่าในนั้นมันได้คำตอบในนั้น น้อยก็ไปหา คันหาได้น้องก็น้อยก็สิบอกแม่นวลนี่แหละ หาอาจารย์หาหมอก็ได้ คันหมกเบงน่ะบ่ยากบ่ได้ดอก ให้เท่านั้นนิดหน่อยก็ได้อันทูเราเคยเห็นเฮ็ดคันหมกเบงงานดอง เราก็สิบ่หลายดอกเราเคยซอยเขาน้อยอยู่เขาน้อยบ่มีตะกี้ก็ได้ <laughs> เนาะอุหลอด บ่มีข้าวกินซอยนึกว่า
เจ้าสิเสียเวลาหั่นติมันอยู่ไกลกันอันนั้นน่ะ
แต่ว่า
เจ้าว่าสิติน้ำใต้เฮ็ดน้ำเฮือนน้ำชานเด้ ก็สิวิ่งไปเอาคันบอกเบงอีก
วิ่งไปเฮาขี่ขี่รถสามล้อนี่ไปเฮาก็ ย่างไปเอาก็ได้มันก็ใกล้ตลาดนี่เฮือนเรา
ตลาดใช้ตลาดหลักแปดหรือตลาดใหญ่
ตลาด ตลาดใหญ่
โอ้ตลาดใหญ่พู้
ไปไปกลับก็ห้าสิบไปกลับ
ทางที่ดีถามคนแถวใกล้นี่
ถามก่อนเนาะ
อืมถามคนแถวใกล้นี่ดีกว่าค่ะว่ามันเฮ็ดกับกับที่ ยามมึงอยู่กับที่มันดีกว่า บัดสิไปมันเจ้าบัดสิยุ่งยากขี่รถไปรถมาอีก
เอาแต่คันมักเบงมากก็บ่มีผู้แต่งคือคือเก่าเนาะมีผู้แต่งซอยแน่
อื มต้องมีผู้แต่งซอยเจ้า
โดย
อืม เอาล่างได้บ่เฮือนใหม่
ยังบ่ทันได้ล้างแล้วว่าสิเอาถ่านออกว่ะ
อื ม
สิล้างว่ะ
จังหน่อยจังล่างพอดีแล้วรอบเที่ยงมันแห้งไว
โดย ปุ๊บถ่านใส่กระสอบเขาอีก
โอ้ยยังบ่ได้ถ่ายได้บ่ก็
หายหายแล้วหายหายใส่กระสอบหายใส่กระสอบคือเอาบ่ทันบ่ยานพ้นโหยก่อน
เออ อาๆ อืมๆ
<laughs> ทานทุกคนเก็บก็ยังบ่หมดซ้ำฝนตกใส่เห็นก่อนทานอยู่แล้วบัดเฮาแปลงอันนั้นมันจังเฮาจังเก็บเอาสิได้
อืม อุน้อยมีบ่อุ
อุหน่อยก็บ่มีแล้ว
บ่มี มีตู้มีหยังแหน่ของใหม่อยู่ในของใช้ในเฮือนครัวนี่
ของใช้ก็มีแต่ถ้วยและจาน
ได้อยู่บ่
โดย
เอ่อบ่นั่นก็ซื้อมาเพิ่มเติมคืออันแบบถ้วยหั้นเนาะเป็นโฟมหั้นเนาะ
คำ โดยเอาไปนั่นก็ได้
เอ่อยามว่าบ่พอ
โดย เฮาก็บ่เอาหลายเอา
บ่วงเด้
บ่วงมีอยู่
มีหลายอยู่บ่
บ่วงโดยมีหลายอยู่
อ๋อมันก็แบบว่าคนมันมาทยอยถ้าว่าทีมงานสายบุญก็สิมาผู้แบบมาแล้วก็เมือเมือแล้วก็มาแหละมันก็บ่แม่นว่าสิมาพร้อมกันบูกบาดเดียวดอก
โดย บ่วงนะมีอยู่บ่ซื้อก็ได้บ่วงนะเอาบ่วงอันธรรมดาเฮา
อืม อืมๆๆได้เสื้อสาดหมอนเด้มีมีอยู่บ่ตัวใหม่
ของ ตัวใหม่ก็บ่มีแล้ว
บ่มีเลยมีแต่ตัวปูนอนแม่นบ่
โดย โดย ตัวใหม่บ่มี
อ๋อ เสื้อเสื้อจักเครือหนึ่งตัวใหม่บ่มีเลย
บ่มี
ก็ได้ให้อาจารย์เพิ่นนอน
โดย
หมอนใหม่ก็บ่มี
หมอนใหม่ก็ เดโอมาเบิ่งดูอันจกสลากในวัดตอนนาเดอัน
อ้าว
ขน้อยไปจก
จกสลากได้เสือตัวหืนึ่ง
อ ม อืมๆ
อ่าหมอนหน่วยหนึ่ง พระอันเดอันยาคูยังประเทศเดเฮ็ดจกสลาก
อืมๆ
ผู้คนหลายเนาะผู้ผู้จกได้ที่นอนก็มีเด้มีหมอนนี่แหละ
อืม หมอนหน่วยเดียวนี่
โดยหน่วยเดียวได้จกสลากได้ตัวใหม่
ตัวใหม่เออ
<laughs>
มีแต่ว่าซื้อหมอนมาเพิ่มเนาะ
โดย
พอได้เป็นวิธีของเจ้า
โดย
หมอนแล้วก็เสื้อ แต่ว่าส่วนที่เหลือหั้นอันมันมันก็คือว่าแหละมันก็หลายอย่างติมตอกเนาะ
โดย โดย
ของมันน้องต้องแต่งบาดนี้ ยังของกินของอยู่อีกบาดนี้
อันนี้ก็จกสลากได้แล้วจังใหม่ก็อันชุมกันน่ะก็คนละหน่วยละหน่วยก็เตียงซื้อให้ตะกี้เด้
อืม อืม
ผ้าห่มก็คนละพื้น
อืมอืม
ซื้อให้ ก็พื้นของน้องส้มโอก็ให้พ่อส้มโอไปห่มซะบัดนี้บ่มีผ้าห่มห่ม
อืมอืมอืม
เจ้าของเพิ่นหาบ่
ไปละไปเอาอันน่ะสาดสาดมาเบิ่งดู อ่าสาด สาดแล้วก็คูคูน้อยเอามาคูน้อยตะกร้ารถฮะ ไปย่อยซื้อมาพี่พี่น้องเอ้ย อ่ะปูเบิ่งดูกว้างยาวส่ำใดเบิ่งดู อันนี้คือห้าเมตรเนาะผู้ความสูง
โอ้ยมันงอนใส่หัวแม่นวลซะเด้อ
อืม ก็เอามาลำบากอยู่แล้วมีตู้เอ้ย ลมพัด
แม่น
อืม
อะไรก็ลำบาก
มันคือสั้นให้รถใหญ่เลย
ก็ลำบากอันแม่นวลแหละ
เออ
ที่มัน
เอาเอา แก้ดูแก้ส่วนนั่นอีก
เอา สน
ลายงามงามลายนกยูง ไปปูไป เอาโอ้ ผักไอดี
ไป
มันชุดอยู่บ่ข้างใน ข้างในเฮือนชุดอยู่บ่
ข้างในตัวนี้บ่
เออข้างในร่องเที่ยวไปนี่แหละ
คือคือสิคือสิสุดอยู่
ชุดอยู่บ่
โดย บ่สุดก็สิยังจักหน่อย
อืม
อย่ามันให้พอบ่ได้ปู
หากสาดนี่บ่มีสาดตามสาดหยังบ่มีบ่แม่ตุ
บ่บ่มีแล้วเป็นของขน้อยเองบ่มี
อืม
มีแต่ อ่า ยังตัวเก่าเลยเด้
อืมอืม เอาก็บาทนี่
ก็เมียได้
ก็เก็บไว้บาทนี่เออก็เก็บไว้ได้ฮอนมือมันได้จังเอามาปูเด้อ
ลงไปให้นะ เลย
ถืออันน่ะ
กินพอได้น้อย
ไผหรือกอกยาบ่ได้เด้อันนี้รวบรวบแล้วได้ อันตรายเลยกอกยานี่ เอาได้ดีบ่บาทนี่เพิ่งเป็นบัด
นั่นแหละบ่อยู่พอกินก็ได้ที่หลอดมันกินพร้อมกัน
ก็บ่ได้แล้วบาทนี่ เอาจังไดมื้อนี้ก็ทยอยเอาเครื่องมาพี่พี่น้อง
โดย
กะคูคูหนึงเนาะ แล้วก็ผ้าห่มแล้วก็ สระ
โดย
ก็เป็นทางแม่เฒ่าเด้อแม่ตู้เด้อแม่เฒ่าคือเก่า
โดยโดย โดย
แม่เฒ่าที่เพิ่นซอยมาตั้งแต่ผู้ละสนับสนุนมาอันเรื่องกับข้าวกับน้ำ
โดย
ตอนเลี้ยงสร้างอันสร้างเพิ่นว่าเฮ็ดเฮือนนี้
โดย
อ่าเพิ่นก็ซอยมาอีกขึ้นเฮือนขึ้นศาลพี่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าจะเอาเทื่อนิดเทื่อหน่อยก่อนเนาะแต่ว่ามื้อยามก็ยังบ่ฮู้เดี๋ยวมื้อนี้ก็ต้องฮู้มื้อนี้
โดย โดย โดยสิไปสิหาถามเขาเจ้าอยู่ปรึกษา
อ่าเดี๋ยวสิให้แม่ตู้ไปมื้อนี้เลยเพื่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางเพิ่นอีหล่ะเอ้ย
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นโอ้เป็นบ่
ขอขอบคุณขอบคุณนำแม่เฒ่าที่ซื้อสิ่งซื้อของมาขึ้นเรือนให้ข้าน้อยก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งแม่เฒ่าสู่ลูกสู่หลานมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าสาธุ คือแม่นวลคือกันที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง แม่นวลช่วยลูกช่วยหลานมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ ขอบมกขอบใจหลาย บุญค้ำบุญชูให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็ง แม่เฒ่าช่วยลูกช่วยหลานมาส่ำใดขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อ คือแม่นวลคือกันที่มาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน ขอให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็ง สาธุ
อ้าวไม่เฒ่าได้สับ
ขน้อยก็บ่เป็นปานใด
อ่าบ่เป็นก็เว้าออกมา <laughs>
อ่ะนี่แหละขออาศัยอภรนำแม่เฒ่าเด้อซอยลูกซอยหลานซอยขน้อยแม่นวลคือกันขอให้บุญค้ำบุญสู้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ไปทางใดก็ตลอดปลอดภัยเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อนั่นแหละ
อ่ะพากันดีใจอยู่บ่บัดนี้
โดย
ฮะ
ดีใจ
สิได้ขึ้นไปนอนเฮือนใหม่เด้อเนาะเออเอาจังใดมื้อนี้ก็ให้แม่ตู้ไปถามไถ่ทาง
โดย
อ่าอาจารย์เพิ่นอาจารย์ผู้เพิ่นเคยขึ้นเฮือนขึ้นศาลหั่นล่ะจังใดมื้อนี้ก็ต้องให้ฮู้คำตอบเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โดย
เออเอาจังใดจึงกะกะเกียมให้มันถูกหั่นแหละว่าเฮามันจั่นจ้อแล้วก็เตรียมบ่ถูกได้
โดย
อืมเอาจังใดคลิปนี้ก็จังใดก็จบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดี
โดย สบายดี
สบายดี
โอเคมื้อนี้ก็เนาะทางสนวนก็เตรียมเครื่องที่ขึ้นเฮือนใหม่ให้ทางน้องสมบูรณ์เพิ่นแล้วก็มีคุแล้วก็มีเสื้อแล้วก็มีอ่าผ้าห่มเนาะแล้วก็ยังขาดเดืออยู่ก็คือแบบว่าหมอนแล้วก็มีสาดอีกเพื่อพี่น้องเอ้ยต้องซื้อสาดมาเพิ่มเติมเพราะว่าเฮือนทางน้องเพิ่นนี่มันนั่งบ่ได้เพื่อพี่น้องมันขาวมนไปเบิดเนาะเพราะว่ามันขี้ปูนเพื่อพี่น้องเอ้ยอ่ะแล้วมื้อนี้ก็ทยอยเอามาให้แต่ว่ามื้อขึ้นมื้อยังนี่ยังบ่ฮู้เนาะว่าบอกแม่บอกทางแม่ย่าน้องสมบูรณ์แดงให้ไปถามทางอาจารย์มานี่แม่น้องสมอ่าย่าน้องสมบูรณ์เพิ่นว่าเป็นมื้อแลงรอบบ่ายเนาะเพิ่นสิไปถามเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดเพิ่นก็สิโทรแจ้งอ่าทางสนวนอีกทีหนึงเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะถ้าว่าซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยก็ยังเหลือขาดก็คือของอยู่ของกินพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็เนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่เด้อที่ช่วยอ่าทางครอบครัวของน้องสมโบเข้ามาแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่หลายๆที่ให้ลูกเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้แม่ได้สมความปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยจังใดก็ทางสนองก็ดีใจนำน้องเพิ่นเพิ่นก็สิได้อ่าขึ้นบ้านขึ้นซองเนาะขึ้นอยู่ขึ้นนอนเพื่อพี่น้องเอ้ยโดยอาจังได้คลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไปได้หมุดตุ้งเย่กันนะ
กดติดตามให้ทัศนวนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี